โอเคครับ วันนี้ผมเล่น Minecraft อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Snake นะฮะ เป็นเกมที่ เอ่อ คล้ายๆ เคยเล่นไหมครับ เกมงูนะฮะใน เอ่อ โนเกีย นะครับ ทุกคนคงจำได้นะฮะ ทุกคนเคยเล่น เกมโนเกีย โอ้ เรียบร้อยครับ เออ เออผมโอ้โห ไม่น่าเลยครับ ไม่น่าไปกินเขานะฮะ ไม่ไม่ดีไม่ดี คือ คือ นั่นแหละ เออ ไม่รู้จะพูดอะไร ดูกันครับ มีสีดำ ฟ้า ม่วง ใครจะกินไข่ครับ เอาละครับ ใครจะกินไข่หรือใครจะกินหางใครนี่แหละ เออ ปัญหา เราอาจจะแดกหางตัวเอง เอาครับ สีดำร่ม โอ้ย สีดำแม่งยาวอ่ะ แถมแม่งมองยากด้วยอ่ะ ถ้าแม่งมองกับมึงอ่ะ ใครแหลกวะ โอ้ เราแหลกนะครับ นิดหน่อย โอเคครับ จากนั้นก็รอไป คือกะว่าจะเล่นสัก อืม ไม่นานนะฮะ แค่มาลองเล่นเฉยๆนะฮะ นี่ก็ ดูแมปครับ คือแมปเขาสร้างมาสวยมากอะดูดิ อือหือ ว่าไงสาวน้อย อ้าวสาวน้อย สาวน้อยไปไหน สาวน้อย ไอ้เหี้ย สาวน้อยมันตกน้ำ นี่ครับ คือชื่อ ชื่อไป เนี่ยครับ ที่เป็น เฮ้ย เฮ้ย มีมังกร นี่คือเรียกว่า เป็นคำว่า สาวน้อยตกน้ำครับ อู้ตกไปตัวนึง โอเค โอเคครับ ก็เล่นไม่เซียน นะครับ เล่นไม่เซียน บอกเลยว่า คือ บอกเลยว่าไม่เซียน เล่นกากมาก อืม คือไม่รู้จะไปทางไหนดี แตกมาก เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือหน้าชนกันไม่ใช่เหรอครับ เออ ปวดหัวเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสีนี่มันมาอยู่ วัดตะแกะ อยู่ตรงนี้ได้ไง <laughs> ปวดหัวเลย โอเค มาเฝ้ามองกันดีกว่าจากมุมสูงนี้นะครับ พนันคือมาพนันกันดีกว่าว่าสีไหนจะชนะโอเค ผมพนันว่า สีชมพูชนะครับ ไม่มีหลักการอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะคิดว่าสีชมพูชนะนะฮะ แม่งเมื่อ กำ <laughs> กำ โอเค จี จี ครับ จี จี โอเคครับตอนนี้ก็ ตอนที่สองก็เพิ่งจบไปนะครับ มันหนุกดีนะฮะ แต่แค่ผมไม่เซียนนะครับ โอเคครับเกมก็จะเริ่มอีกเจ็ดวิหก ห้า สี่สาม สอง หนึ่งเริ่มเกมครับ ตอนนี้เป็นแกะสีฟ้า นะครับ ผมไม่มีเทคนิคในการกินเลยโอ้ไม่ ไม่นะไม่ อาแม่งเลยสัตว์ มันเซียนกันน่ะดูดิ เขาเซียนกันเลยอ่ะเขาเซียนกันจังเลยเอ้ย ฮะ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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรวะ กูตายทุกทีเลยครับ อือหือ จบแน่เลยคงไปแบบ คงไปหาแบบ mini game อื่นเล่นเลยครับตัวนี้ ตอนแรกผมก็ ก็คงต้องแบบ หาเล่นก็หาแบบ mini game โหลด ไม่ใช่ดิหา mini game เล่นเออ นะฮะตอนนี้ก็มาเจอเกมเนี้ย คิดถึงนะฮะคิดถึงตอนที่ เอ่อใช้ซัมซุงนะฮะ แล้วก็เล่นเกมนี้นะฮะก็ ค่อนข้างเซียน พอมาเล่นแบบเอ่อแบบ Minecraft แม่งไม่เซียนเลยครับ แม่งจะเน่าหรือว่าอาจจะซากนะครับ ปวดหัวเลย อืม แกะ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  โอเคครับหาดูแม่ของแต่ละคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับกูว่าไงสาวน้อย <laughs> โอเค คนในเซิร์ฟเวอร์ก็ยังเต็มอยู่นะฮะ ก็จะเล่นอีกสองตานะครับ โอเคครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เพราะว่าผม เอาง่ายนะ กาก <laughs> กาก เออ นั่นแหละ คือกากนั่นแหละ ปัญหา อู้ สวย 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 ตอนนี้สวยครับ สวยจริง บอกเลย สวย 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 นรกของจริงนะฮะ เกิดมากูจะตายเลยไหมนี้ เยี่ยม เยี่ยม สวย เยี่ยม อ่ะ โอ้โห อุตส่าห์เยี่ยมแล้วนะครับ โอ้โห อุตส่าห์ อ๋อ นี่คือใครตัวใหญ่กว่า ถ้าแบบประชันหน้ากันนี่ ตัวนั้น คือคนนั้นได้กินเหรอ ว่าไง ใครที่เป็นเซียนนะฮะ ของเซิร์ฟเวอร์นอกนะฮะ ก็ช่วยบอก อ้าว lag คืออาจจะ lag ที่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ เนี่ยก็โอเคนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร มองกันนะครับ เออพาไปชมอันนี้ดีกว่า ดูดิ ชมแบบ ค่อนข้างสวยพอสมควรนะ ค่อนข้างสวย เอ้า โอ้มันคือ คือ คุณครับ ผมแค่อยากไปดูเฉยๆครับ ว่าคุณสร้างยังไงครับ มันสวยดีครับ อยากได้ครับ โอเค มาดูเกมกันต่อนะฮะ เหลือสีขาวกับสีชมพู เอ้า สีชมพูแดกหางตัวเองตายนะฮะ โอ้โห กัดลิ้นตายแล้วลูก อืม จะเป็นขนาดนี้มึงกัดลิ้นตายเถอะ โอเคครับ เกมนี้ก็อาจจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วก็ได้ นะครับ เดี๋ยวจบนี่ต้องไป เอ่อ ไปหาฝีมือกันต่อนะฮะ ฝึกฝน ฝึกฝน เดี๋ยวไปเล่นกันต่อนะฮะ ในวันหน้า หรืออาจจะเร็วๆนี้แหละ เออ เดี๋ยวผมพามาเรียนน้ำตก เรียนน้ำตก จู้ ด้านล่างแม่งบักมังกรนะ ตดลงแม่งเลย โอ้โห โอ้โห มี skin นี้ด้วยไหมครับ skin เอ่อ เขาเรียก skin เลยวะ จำชื่อไม่ได้วะ โอเคครับ ผมเป็นแกะสีเทานะฮะ เออ แกะสีเขียว อ้าว ใครแรกไม่ได้แอมกันหรอก กูจะแอมหาตัวเองว่าไหนแจ๊ด กูตามหลังเขาก็ได้อะ ตักน้ำแม่ง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเป็นไรลูก โอเคเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแกะ ดูเอ่อคล้ายแกะฟิวชั่นกันแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือผมไปดูใครไม่ได้เหรอครับ โอเคนะฮะ คิดว่าสีดำมันจะไม่ได้แอมนะเนี่ย ดูดิมันเดินเป็นวงกลมเลยอะ อะไรอะ ดูดิสีดำมันวิ่งวงกลมไอ้ห่านี่ก็วิ่งวงกลม เอาครับเริ่มมีแผนแล้วฮะ ตัดหน้า นั่นไงแดกห่างตัวเองตายโอเคนะฮะใครชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับบาย